การตั้งค่าเซ็นเซอร์ตรวจจับภาพทีละขั้นตอน ประเภทของกล้องเซ็นเซอร์ All Around Object Robotic Code Reader ขั้นตอนที่ หนึ่ง การติดตั้งฮาร์ดแวร์ ด้วยขายึดแบบยืดหยุ่นรุ่น เอ็ม จี สาม เอ สามารถติดตั้ง Vision Sensor ได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อสายจ่ายไฟ เอ็ม สิบสอง และสาย ไอ โอ เชื่อมต่อสายอีเทอร์เน็ตแบบ เอ็ม สิบสอง เพื่อให้สามารถกำหนดค่าตัวเซ็นเซอร์ภาพได้ ขั้นตอนที่ สอง ดาวน์โหลดและติดตั้งซอฟต์แวร์ หากคุณต้องการลิงก์สำหรับดาวน์โหลด โปรดเข้าสู่ระบบหน้าเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซนโซพอร์ต ดอท คอม เพื่อดาวน์โหลดไฟล์จากหน้าเว็บไซต์ของ SensoPart คุณต้องสร้างบัญชีผู้ใช้และลงทะเบียนก่อน หากคุณมีบัญชีอยู่แล้ว ให้เข้าสู่ระบบด้วยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของคุณ ทำตามขั้นตอนเหล่านี้เพื่อค้นหาโปรแกรมซอฟต์แวร์ เลือกดาวน์โหลดซอฟต์แวร์สำหรับ พี ซี ส่วนตัวเลือก Legacy Setup สามารถกำหนดค่าอุปกรณ์รุ่นเก่าได้ด้วย ขั้นตอนที่ สาม แนะนำการใช้งานซอฟต์แวร์ Visor ตัวอย่างการใช้งานตรวจสอบตำแหน่งที่ถูกต้อง เปิดโปรแกรม SensoFi โดยการดับเบิลคลิกที่ไอคอน Visor Vision Sensor ใน SensoFi สามารถเปิดตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับภาพที่เชื่อมต่อและกำลังทำงานอยู่ได้ โดยการดับเบิลคลิก ซึ่งจะเปิดโปรแกรม SensoConfig ยังสามารถจำลองการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจจับภาพทั้งหมดจาก SensoPart ได้ ในตัวอย่างนี้ เรากำลังจะเปิดใช้งานตัวกล้องเซ็นเซอร์ที่กำลังทำงานอยู่ ที่นี่คุณสามารถตั้งค่างานใหม่ ทำสำเนางานหรือลบงานออกจากรายการงานปัจจุบันได้ ความช่วยเหลือจะขึ้นอยู่กับบริบทและจะสนับสนุนขั้นตอนการกำหนดค่าปัจจุบันเสมอ ที่นี่คุณสามารถตั้งค่าความสว่างของภาพ ได้ทั้งแบบอัตโนมัติหรือแบบปรับเองตามต้องการ ตั้งค่าการโฟกัสด้วยมอเตอร์แบบอัตโนมัติ หรือแบบแมนนวลก่อนทำการกำหนดค่างาน คุณสามารถสลับโหมด trigger จาก Free Run เป็น trigger ได้ หากอุปกรณ์ได้รับสัญญาณ trigger จาก พี แอล ซี สามารถเปลี่ยนชื่องานหรือชื่อเครื่องตรวจจับในภายหลังได้ มีเครื่องตรวจจับหลายประเภทให้เลือกใช้ในการประเมินภาพ ในตัวอย่างนี้ เราจะใช้เครื่องตรวจจับแบบ Contrast ขึ้นอยู่กับตัวตรวจจับกล้องจะตรวจจับความแตกต่าง ภายในบริเวณที่สนใจ วิธีใช้ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับพารามิเตอร์ของตัวตรวจจับแต่ละชนิด ผู้ใช้สามารถหมุนบริเวณที่สนใจได้ตามต้องการ ผู้ใช้สามารถเลื่อนตำแหน่งของบริเวณที่สนใจได้ด้วยเมาส์ และสามารถปรับขนาดของมันได้อย่างสะดวก สามารถปรับรูปแบบบริเวณที่สนใจได้ในส่วน Search Region และควรปรับค่า Threshold ให้เหมาะสมกับงานแต่ละประเภท แท็บผลลัพธ์ จะแสดงคะแนนปัจจุบันและสามารถช่วยในการปรับค่า Threshold ได้ ด้วยฟังก์ชัน Duplicate คุณสามารถคัดลอกตัวตรวจจับพร้อมกับบริเวณที่สนใจ และพารามิเตอร์ทั้งหมดที่ตั้งค่าไว้ได้ หากต้องการเปิดใช้งาน Profinet ให้ทำเครื่องหมายถูกในช่องที่กำหนด ผู้ใช้สามารถปรับแต่ง Telegram ขาออกให้เหมาะสมกับความต้องการได้อย่างง่ายดาย โดยเลือกตัวตรวจจับและค่าขาออกที่ต้องการเพียงไม่กี่คลิก นอกจากนี้ยังสามารถกำหนดค่าขาออกดิจิตอลได้อีกด้วย สามารถกำหนดพิน ให้เป็นขาเข้าหรือขาออกได้ โดยการตั้งค่าเริ่มต้นคือการตั้งค่าแบบนี้ นี่คือการตั้งค่าเริ่มต้นสำหรับการรวมกันระหว่างผลลัพธ์จากตัวตรวจจับและขาออก หลังจากการตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์ ให้กดปุ่ม Start Sensor เพื่อโหลดงานที่ได้ตั้งค่าไว้ลงในกล้อง คุณต้องการดูภาพและผลลัพธ์ปัจจุบันของกล้องเซ็นเซอร์โดยตรงที่เครื่องจักรไหม สามารถดูโดยใช้ Senso View บน SensoPart Panel พี ซี ให้เปิด Senso View โดยเลือกเซ็นเซอร์ที่กำลังทำงานอยู่แล้วกดปุ่ม View ทุกครั้งที่มีการ trigger ระบบจะอัปเดตภาพสถิติและผลลัพธ์ ไฟ แอล อี ดี เหล่านี้จะแสดงผลลัพธ์ของตัวตรวจจับ ซึ่งเซ็นเซอร์จะส่งข้อมูลดังกล่าวไปยัง พี แอล ซี ผ่าน Profinet ตามการตั้งค่าใน Telegram ขาออก แอปพลิเคชันของคุณมีความแตกต่างหรือไม่ หรือคุณมีแอปพลิเคชันที่คล้ายกับตัวอย่างนี้ หากมีคำถาม เราพร้อมให้คำปรึกษา มายกระดับสายการผลิตด้วยกล้องอัจฉริยะ Vision Sensor หากสนใจเทคโนโลยีเซ็นเซอร์อุตสาหกรรม สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางนี้เลยครับ